ก่อนสิเลือกซื้ออาหารสินค้าต่างๆนี่ครับที่เพิ่นเอามาขายมาขายกันนี่บ่ว่าเป็นอาหารสดบ่หรือว่าเพิ่นแพ็คเย็นมาเนี่ยปุ๊บให้สังเกตดีๆเด้อครับจะมีตราสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนี่ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าล่าสุดนี่มีผลิตภัณฑ์ ลูกชิ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งบ่ได้รับเครื่องหมาย อย.จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานี่ครับ ถ้าซื้อมาบริโภคแล้วอาจสิบ่ปลอดภัยเด้อ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.นี่ ได้ร่วมกับ กองกำกับการสี่ กองบัญชาการปคบ เฝ้าระวังผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความเสี่ยงต่อผู้บริโภค โดยเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนี่ไปพ้อผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นแล้วก็หมูย่อ ยี่ห้อหนึ่งครับ ผลิตโดยบ่ได้รับอนุญาตกระบวนการผลิตสกปรกบ่ถูกสุขลักษณะบ่ผ่านเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด มีการนำเอาเนื้อไก่มาผสมกับเนื้อหมูขายเป็นลูกชิ้นหมูเพื่อลดต้นทุนในการผลิตครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนี่พอว่ามีสารบอแรกซ์เปื้อนปนหลายเอ้ยเปื้อนไอ้ปนเปื้อนมั้ยโอ้ยเว้ากำลังมันปนเปื้อนหลาย <laughs> ครับ ก็เลยมีการอายัดผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี่เพื่อส่งตรวจวิเคราะห์ ประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับซึ่งเรื่องนี้รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเพิ่นออกมาเตือนนะครับ เภสัชกรวีรชัย นวลวชัยนะครับ อาจบ่มั่นใจนามสกุลเพิ่นอาจจะอ่านว่านวชัยก็ได้นะครับ ออกมาเตือนผู้ผลิต ผู้ที่จะบริโภคสินค้านะครับว่าต่อไปนี้นี่ ให้เบิ่งให้สังเกตครับ การได้รับอนุญาตจากทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.นี่บ่นะครับแต่ถ้าบ่มี ถือว่า บ่ปลอดภัยนะครับพี่น้องเฮา ให้ระมัดระวังเบิ่งแยงเจ้าของเด้อโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ลูกหลานกินมาเฮ็ดกินนี่ก็โอ้ยอันตรายอยู่เด้